ดื้อ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราเพื่อนๆ มันก็ยังหนาวอยู่นะ
หนาวหมดเดือนนี้แล้ว
เออ เออเมื่อคืนคุณแม่มาถึงประมาณตีสามครึ่ง นี่เขาก็กำลังนั่งผิงไฟกันอยู่ ส่วนพี่คิมก็ขังไว้ในห้อง ยังยังไม่ให้ออกมาป่วนตอนนี้ เย็นเจี๊ยบเลยเย็นแบบไม่มีลมนะเพื่อนๆ ใส่เงยหน้ามาเบิงในเบิง แนมบ่เห็นบางหมวก
นะรู้
บางหมวก
มีเลย
อยู่บ้านนอกนี่ผิงไฟได้นะเพื่อนๆแต่เราอยู่ในเมืองเราจะมาจุดไฟผิงแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้จริงเลย
จุดไม่ได้นะเขาด่าตายห่าเลยนะเพื่อนๆ
เอาเตาเข้าข้างในบ้านเขา
เออ
เจอ
อันนี้คุณแม่ก็ซื้อเฉพาะของที่ตาชอบกินเนาะ แต่ว่าแอปเปิลเนี่ยไม่แน่ใจว่ากินได้ไหมนะ อืม แล้วก็จะเป็น ขนมประมาณนี้ที่เขาจะกินกับ น้ำขิงตอนเช้านะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นกับข้าวนะเพื่อนๆเป็นของดิบที่ว่าคุณแม่เตรียมมา เอามาทำกินที่บ้านตาเนาะก็เยอะเลย มีหลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมูเป็นหมูเป็นอะไรเงี้ย ปลาหมึก เอามาให้หมดทุกอย่างเลยอะเพื่อนๆแบบระบบที่ว่า อาทิตย์หนึ่งออกออกไปซื้อกับข้าวทีหนึ่งอะ อันนี้คือขนุนนะเพื่อนๆกำลังจะออกลูกเลยเยอะแยะเลย โอ้ยจะแม่นลูกดกเนาะ กำลังออกดอกกำลังออกลูกเยอะแยะเลย คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลยเพื่อนๆดูนะ นู่น นู่นนู่นนู่น เมื่อ เมื่อวานวันพระหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจนะแต่วันนี้ไม่ใช่อ่ะเพิ่งเห็นเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆอ่าสวยไหมชัดชัดปิ้งเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมกราอันนี้แบบป้าเขาเอาไอ้ไฟคริสต์มาสติดต้นไม้